มาก่อนจะรีบผัด กระทะไม่สะอาด แปรงอยู่ไหน
ยายแปลงอยู่ทางนี้
เอ้า ไอ้นี่จะขโมยหรือยังไง
ยายฝากผมไว้
วางไว้ตรงนี้ ความจำกูดีนะกูจำได้